สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ผมเคย ไลฟ์สดแล้วก็อัดคลิปยาวคลิปสั้น เพื่อที่จะมา เล่าให้เพื่อนๆ ได้รับรู้ครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เป็นครีเอเตอร์หน้าใหม่ เช่นเดียวกับผมเนาะ ว่าจำนวนนาที ระหว่างไลฟ์สด กับอัดคลิปยาวคลิปสั้น อันไหนให้ เวลาเยอะกว่ากัน ที่ผมเคยทำการไลฟ์สด มาก่อนเนาะ เริ่มจากการไลฟ์สด จำนวนนาทีของเราเนี่ยจะได้เยอะหรือไม่เยอะเนี่ย ขณะที่เราทำการไลฟ์สด จะต้องมีผู้เข้ารับชมรับฟังเนี่ย เยอะพอสมควรครับเพื่อนๆครับ ระหว่างที่เราทำการไลฟ์สดเนี่ยเพื่อนๆ ที่เขาเข้ารับชมรับฟังในช่องของเราเนาะ จะต้องมีการแสดงความรู้สึกความคิดเห็น แล้วก็มีการ โต้ตอบระหว่างผู้ดำเนินรายการกับผู้ที่เข้ารับชมรับฟัง หลังจากนั้นครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เราไลฟ์สดเสร็จ เราก็ตั้งค่าในถังขยะ มันจะมีบอกว่า เก็บไว้30วัน6เดือน และก็ไม่ลบตลอดไปใช่ไหมครับ แล้วก็กดตรงที่ว่าไม่ลบตลอดไป เพื่อที่จะให้ คลิปวิดีโอที่เราไลฟ์สด อยู่ในแพลตฟอร์ม Facebook ตลอดไปตามชื่อครับ เพื่อนๆมั่นใจหรือเปล่าว่า คลิปที่เราไลฟ์สดไปเนี่ย จะมีคนเข้าไปรับชม ย้อนหลังให้เรา อย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับช่องของเราเนี่ยไม่ใช่ช่องที่โตนะครับ ไม่ใช่ช่องที่เป็นคนดังเขาไลฟ์สดกันนะครับ โอกาสที่เพื่อนๆเขาจะไปชมคลิปวิดีโอไลฟ์สดย้อนหลังให้กับเราเนี่ย แทบจะเป็นไปไม่ได้ครับเพื่อนๆครับ ขณะที่เราทำการไลฟ์สดแบบสดๆร้อนๆก็ยังหาคนที่เข้ารับชมรับฟังเนี่ย ยังยากเลยครับเพื่อนๆครับ จำนวนนาทีเกี่ยวกับการไลฟ์สดเนี่ย ที่จะได้เยอะ เหมือนคนดังเนาะเหมือนช่องดังๆเนี่ย โอกาสที่จะเป็นไปได้เนี่ย แทบเป็นไปไม่ได้เลยครับเพื่อนๆครับ จริงๆครับเพื่อนๆครับอันนี้คือประสบการณ์ โดยตรงของผมนะครับ ที่เคยทำการไลฟ์สดมาหลายครั้งหลายคราแล้วครับ ก็เลยเอาประสบการณ์ตรงส่วนนี้ครับ มาเล่าให้กับเพื่อนๆที่เป็นครีเอเตอร์หน้าใหม่เหมือนกันกับผม แล้วก็กำลังตามล่าหาเวลาอยู่ กำลังสะสมจำนวนนาที เกี่ยวกับกฎเกณฑ์ของโฆษณาใน stream อยู่ใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเคยประสบเจอเนี่ย ครีเอเตอร์หน้าใหม่เนาะ ก็จะมาค่อนกันตรงจุดนี้แหละครับกฎเกณฑ์เกี่ยวกับเนื้อหา โดยเฉพาะ สะสม จำนวนนาทีอย่างน้อย 60,000 นาที ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอออนดีมานด์ ไม่ว่าจะเป็น วิดีโอถ่ายทอดสด หรือวิดีโอที่เคยถ่ายทอดสดไว้ คำว่าวิดีโอที่เคยถ่ายทอดสดไว้เนี่ยเพื่อนๆ เลิกคิดได้เลยครับว่าจะมีคนเข้าไป รับชมวิดีโอที่เราเคยไลฟ์สด ไม่มีครับ โอกาสเป็นไปได้ยากมากครับเพื่อนๆครับ ทีนี้มาดูตรง ส่วนเกี่ยวกับเรื่องการอัดคลิปยาวแล้วก็คลิปสั้นใช่ไหมครับ คลิปยาวและคลิปสั้น ผมเคยอัด ไม่เกิน5 นาที คลิปสั้นก็ พอดีพองามเนาะประมาณ15 วิ ถ้ามากกว่านั้นน่ะต้องเป็นคลิปที่มีเนื้อหาสาระโดยเฉพาะคลิปสั้นหรือคลิปเรียวเนาะ ส่วนใหญ่จะเห็นคนเขาอัดคลิปเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับโดยเฉพาะคลิปสั้น บางรายก็ 7-8 วินาทีก็มี แต่ของผมเนี่ย จะยืนพื้นตรงที่15 วิ พอดีพองามครับ ถ้าเกิน15 วิขึ้นไปเนี่ยจะต้องเกี่ยวกับเรื่อง เนื้อหาสาระ พอสมควรครับ ทีนี้เพื่อนๆมาดูจำนวนนาทีนะ คลิปยาวคลิปสั้น ผมอัดไปแล้วเนี่ย แล้วก็โพสต์ลงในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่แล้วก็ช่องของเรียว จำนวนนาทีเนี่ยผมเช็คนะครับ การตอบรับเนี่ยดีมากนะเพื่อนๆครับ แสดงว่า กลุ่มเป้าหมาย ของเรา เขาชอบ ดูคลิปครับ ดูคลิปยาวคลิปสั้นที่เป็นแบบ วิดีโอออนดีมานด์นะครับเพื่อนๆครับไม่ใช่ คลิปไลฟ์สดนะครับ ผมแยกเป็น2กลุ่มนะครับ เกี่ยวเรื่องสะสมจำนวนนาทีระหว่างไลฟ์สดแล้วก็ คลิปยาวและคลิปสั้น ที่เป็นวิดีโอออนดีมานด์ ส่วนเพื่อนๆจะเชื่อผมหรือไม่ผมไม่สามารถที่จะ ให้เพื่อนๆมาเชื่อผม ได้ 100% นะครับ เพื่อนๆต้องลองทำดูครับ สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยระหว่างการไลฟ์สดแล้วก็การอัดคลิปยาวคลิปสั้น อันไหนให้จำนวนนาที ได้มากกว่ากัน เพื่อนๆต้องลงมือทำแล้วก็ลองทำดูครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันจริงไหม ส่วนคลิปนี้ผมก็มาแนะนำให้เพื่อน ได้รู้เกี่ยวกับเรื่อง จำนวนนาทีระหว่างไลฟ์สดแล้วก็คลิปยาวคลิปสั้น ให้ความแตกต่างกัน อย่างไร ส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ